สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ที่ตำบลลำมูลอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา
บ้าน
บ้าน
อย่าบอกผิดนะครับ
บ้านอะไรนะ
<laughs> มันมีหลายบ้านติดต่อกัน อันนี้เรียกบ้านป่ารัง บ้านป่ารัง
อ๋อบ้านป่ารัง
ตอนนี้มารีวิวดูเขาครับ วันนี้วันที่3พฤษภาคม3เขาเป็นยังไงขนาดนี้พอได้ไหม
โอ้ขนาดนี้ได้ครับนี่เพราะว่ารูรอยน้ำมันบกลงเยอะ
บกลงเยอะเนาะ
ครับรูรอยน้ำมันบกเป็นศอกเลยนั่นน่ะ
มันบกลงไปสองนะประมาณขนาด
ครับที่นี่มันก็ไม่ท่วมไม่ถึงร่วง
จากดำๆ
ที่ท่วมไม่ถึงร่วงมีลมมีอะไรบางก็ไม่เป็นไรแต่ก็ได้อยู่ขนาด
โอกาสได้เนาะ
ได้โอกาสได้
โอกาสได้หลายเปอร์เซ็นต์ 80%เนาะ
ครับ 80%เลยขนาดนี้
โอกาสจะเสียบางส่วน
ครับ
นะครับเราอยู่บ้านปรังมาดูรีวิวเขาน้ำให้ดูว่าพี่น้องเองยังพอได้บางส่วนเสียบางส่วนนะครับก็ตรงไหนใกล้มูลก็คงเสีย ตอนนี้ก็ห่างจากมูลมาหน่อยนึงแต่มันก็ลอกฟากกันของถนนเพราะนั้นก็ให้กำลังใจทุกหมู่บ้านหลังคาเรือนนะครับ โอเค
ครับผม
เอาครับสวัสดีครับ